สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามมีเรื่องราวดีๆจาก สโมสรศิลปวัฒนธรรม ในเรื่อง วังหน้าพระยาเสือเมื่อต้องโค่นพระเจ้าตาก มานำเสนอกันในวันนี้ครับ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ หรือวังหน้าพระยาเสือในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงมีบทบาทสำคัญต่อบ้านเมืองนี้อย่างยิ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินของใคร จนเป็นที่ยอมรับว่าทรงเป็นนักรบคนสำคัญพระองค์หนึ่งในแผ่นดินกรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์ เมื่อครั้งยังกินตำแหน่งเจ้าพระยาสุรสีห์ในแผ่นดินกรุงธนบุรี ถือเป็นข้าหลวงเดิม ที่พระเจ้าตากทรงโปรดปรานมากที่สุดคนหนึ่ง ท่านผู้นี้เป็นขุนศึกคู่บัลลังก์รบเคียงคู่กับพระเจ้าตากมาตั้งแต่ศึกกู้แผ่นดินหลังกรุงศรีอยุธยาแตก โดยมีความก้าวหน้าในราชการเป็นลำดับ คือเมื่อแรกถวายตัวร่วมรบกับพระเจ้าตาก ได้เป็นที่พระมหามนตรีเจ้ากรมตำรวจ แล้วเลื่อนเป็นพระยาอนุชิตราชา พระยายมราช และกินตำแหน่งเจ้าพระยาสุรศรี สำเร็จราชการเมืองพิษณุโลก เมืองชั้นเอกของหัวเมืองฝ่ายเหนือเป็นตำแหน่งสุดท้าย ตลอดรัชสมัยพระเจ้าตาก ได้เป็นแม่ทัพสู้ศึกสำคัญมิได้ขาด และเป็นบุคคลหนึ่งที่พระเจ้าตากทรงรักจนฆ่าไม่ลง ดังที่ปรากฏความโดยพิสดารในหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษโดยสังเขปดังนี้ คืนหนึ่งพระเจ้าตากทรงนั่งกรรมฐานที่พระตำหนักแพร โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์ทองอยู่นั่งกำกับเป็นประธาน เวลานั้นเจ้าพระยาสุรศรีข้ามฟากมาจากบ้าน ประสงค์จะเข้าเฝ้าเจ้าพนักงานที่ล้อมวงรักษาการอยู่เห็นเข้าจึงร้องห้ามมิให้เข้าเฝ้า เพราะทรงนั่งพระกรรมฐานอยู่ ฝ่ายพระยาพิทักษ์ภูบาลจางวางรักษาพระองค์ก็ได้โบกมือให้ออกไปเสีย แต่เจ้าพระยาสุรศรีเข้าใจผิดคิดว่ากวักมือเรียก จึงค่อยย่องเข้าไป สมเด็จพระวรรณรัตน์แลเห็น ก็ถวายพระพรว่าเจ้าพระยาสุรศรีย่องเข้ามาจะทำร้ายพระองค์เป็นแน่ พระเจ้าตากตาลุกกระโดดเข้าจับตัวเจ้าพระยาสุรศรีไว้ได้โดยฉับไว แต่เมื่อค้นตัวดูไม่พบว่ามีอาวุธซ่อนอยู่ จึงมีพระราชดำรัสถามว่า เหตุใดจึงย่องเข้ามาในที่ห้ามจะเป็นกบฏหรือ เจ้าพระยาสุรศรีจึงกราบทูลว่า พระยาพิทักษ์ภูบาลกวักมือให้เข้ามา ฝ่ายพระยาพิทักษ์ภูบาลก็แก้ว่าไม่ได้กวักมือเรียกแต่โบกมือให้ออกไป พระเจ้าตากจึงมีพระราชดำรัสว่า ตัวเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ย่อมรู้กฎหมายข้อห้ามดีเมื่อทำผิดเช่นนี้จะว่าอย่างไร เจ้าพระยาสุรศรีจึงกราบทูลว่าโทษนี้ต้องริบราชบาทเฆี่ยน90 ทีแล้วประหารชีวิตเสียไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป พระเจ้าตากได้ทรงฟังก็สังเวชพระทัยกลั้นน้ำพระเนตรไว้ไม่ได้ ทรงกันแสงแล้วตรัสว่าปรับโทษหนักเกินไป ข้าได้สัญญาไว้กับเจ้าเมื่อเจ้ารับแม่ของข้ามาให้แก่ข้านั้น ว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าให้ปรับโทษให้เบาลง เจ้าพระยาสุรศรีจึงกราบทูลว่าเมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าไม่ประหารชีวิตก็ต้องลงพระราชอาญาเฆี่ยน60 ทีแล้วจำคุกไว้จนตาย พระเจ้าตากจึงมีพระราชดำรัสอีกว่าหากจำคุกจนตาย ข้าจะได้ใครใช้เล่า พี่เจ้าคนเดียวไม่พอใช้ให้ปรับใหม่เบาลงอีกเจ้าพระยาสุรศรีกราบทูลว่าถ้าเช่นนั้นให้เฆี่ยน60 ที แล้วถอดเป็นไพร่ พระเจ้าตากทรงไม่ยอมอีก มีพระราชดำรัสว่าเป็นไพร่เข้าใกล้พระเจ้าแผ่นดินไม่ได้ ข้าจะปรึกษาหารือกับใครเล่า เจ้าพระยาสุรศรีจึงกราบทูลว่าให้ลงพระอาญาเฆี่ยน60 ทีแล้วอยู่ในตำแหน่งเดิม พระเจ้าตากก็ทรงพอพระทัย พ่อชอบใจแล้ว เรื่องนี้จึงยุติลง จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างพระเจ้าตากกับเจ้าพระยาสุรศรีนั้นไม่ธรรมดา รวมไปถึงความไว้วางใจในข้อราชการที่ทรงตั้งให้กินเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นเมืองสำคัญระดับเมืองลูกหลวง คุมยุทธศาสตร์หัวเมืองฝ่ายเหนือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ก็ถือว่าเป็นความไว้วางใจแบบไม่ธรรมดาเช่นกัน จนเมื่อแผ่นดินกรุงธนบุรีเป็นกาลียุค บทบาทของเจ้าพระยาสุรศรีถูกผลักให้ต้องมาอยู่ตรงกลางระหว่างเจ้าเหนือหัวกับพี่ชายผู้ยิ่งใหญ่กว่าท้าวพระยาข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งปวง ความเคลื่อนไหวของผู้สำเร็จราชการเมืองพิษณุโลกเมื่อเกิดเหตุรัฐประหารกรุงธนบุรีปรากฏอยู่แล้วในพระราชพงศาวดารฉบับต่างๆทั้งที่มีเนื้อความตรงกันและต่างกัน ซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญในการตรวจสอบท่าทีของเจ้าพระยาสุรศรีที่มีต่อเหตุการณ์นี้ จุดกำเนิดอวสานกรุงธนบุรีจับความได้เมื่อเกิดเหตุกบฏขึ้นที่กรุงกัมพูชา พระเจ้าตากจึงมีพระราชดำรัสให้แม่ทัพในกองผู้ใหญ่ตระเตรียมทัพยกไปปราบกบฏณกรุงกัมพูชา มีเจ้าพระยาจักรีเป็นแม่ทัพใหญ่ เจ้าพระยาสุรศรีเป็นทัพหน้า พระเจ้าลูกเธอกรมขุนอินทรพิทักษ์และพระยากำแหงสงคราม อดีตเจ้าเมืองนครราชสีมาเป็นกองหนุน เอกสารบางฉบับว่ากรมขุนอินทรพิทักษ์เป็นแม่ทัพใหญ่ พระยานครสวรรค์เป็นยกกระบัดทัพ พระเจ้าหลานเธอกรมขุนรามภูเบศรเป็นทัพหลัง พระยาธรรมาเป็นกองลำเลียง ทั้ง6ทัพรวมพล 10,000 นาย การตระเตรียมทัพครั้งนี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนยี่ปีชวด เมื่อข่าวกบฏกรุงกัมพูชาแจ้งมาถึงพระเจ้าตาก กำลังพล 10,000 นายจัดกระบวนทัพอยู่ที่เมืองนครราชสีมา ซึ่งขณะนั้นมีพระยาสุริยอภัยหลานเจ้าพระยาจักรีเป็นผู้สำเร็จราชการเมือง1 ปีถัดมาในเดือนยี่ปีฉลู จึงออกเดินทัพสู่กรุงกัมพูชา เป้าหมายคือตีเมืองพุทธไทยเพชรให้ได้ตามพระราชประสงค์ หากสำเร็จตามนี้ก็จะตั้งให้กรมขุนอินทรพิทักษ์ให้อยู่ครองกรุงกัมพูชาสืบไป ถึงตอนนี้ทางราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตรไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดในการวางกำลังทหารเข้ายึดกรุงกัมพูชา แต่พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขามีเนื้อความเล่าถึงตอนนี้ว่า กองทัพกรุงธนบุรีมีการจัดวางกำลังทัพอย่างไร พระบวรราชานุสาวรีย์กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถณกองพลทหารราบที่ 9ค่ายกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปตั้งทัพใหญ่อยู่ณเมืองนครเสียมราบ ให้กองทัพเจ้าพระยาสุรศรียกไปทางเมืองปัตตปองฟากทะเลสาบข้างตะวันตก เอากองทัพเขมรพระยายมราชและพระยาพระเขมรทั้งปวงยกออกไปตีเมืองพุทธไทยเพชร ทัพพระเจ้าลูกเธอกรมขุนอินทรพิทักษ์และพระยากำแหงสงครามก็ยกหนุนออกไป และให้ทัพพระเจ้าหลานเธอกรมขุนรามภูเบศรและทัพพระยาธรรมายกไปทางฟากทะเลสาบฝ่ายตะวันออกไปตั้งทัพอยู่ณเมืองกำพงสวาย การเดินทัพไปสู่จุดต่างๆในกัมพูชานั้นใช่ว่านึกอยากจะไปจุดไหนตามแผนการรบก็ไปได้โดยสะดวก ตรงกันข้าม การไปสู่จุดหมายตามเนื้อความในพระราชพงศาวดารนั้นต้องตีดะกับกองทัพฝ่ายตรงข้ามที่คอยต่อต้านอยู่ ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชากล่าวถึงการบุกรุกรบของเจ้าพระยาสุรศรีในสนามรบว่า ฝ่ายเจ้าพระยาสุรศรีได้ยกทัพมาถึงเมืองกำปงสวายก็เข้าตีเมืองกำปงสวายและขับไล่กองทัพออกยาเดโชแอนซึ่งตั้งรับอยู่ที่เนินปูเปลแตกหนีเข้าป่าไปสิ้นเชิง แล้วเจ้าพระยาสุรศรียกทัพมาตั้งอยู่ที่เมืองเปียมจีกอง และข้ามมาตั้งอยู่ที่ฝั่งตะวันออกแม่น้ำด้วย องค์พอมาแม่ทัพยวนจึงจัดให้องค์กวางนำกับออกยากลาโหมยกทัพยวนและเขมรไปตั้งทัพรับเจ้าพระยาสุรศรีที่เกาะอันแดดหรือเกาะลอย และจัดให้ออกยายมราช ชื่อปางยกทัพยวนเขมรไปตั้งรับทัพพระองค์เจ้าน้อยกรมขุนอินทรพิทักษ์ที่ปากคลองขุด ตั้งแต่เดือนยี่จนถึงเดือนสี่ปีฉลู พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมระบุไว้ชัดเจนว่าเดือนยี่ปีฉลูกองทัพกรุงธนบุรีออกเดินทางเข้าสู่กรุงกัมพูชาสอดคล้องกับราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาที่ว่าแม่ทัพยวนออกตั้งรับกองทัพกรุงธนบุรีตั้งแต่เดือนยี่เช่นกัน หมายความว่าการรบในศึกครั้งนี้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่เดือนยี่จนถึงเดือนสี่จะเห็นได้ว่าทั้งพระยาสุรศรีกรมขุนอินทรพิทักษ์และทัพอื่นๆรบบุกตะลุยสู่หัวใจของกรุงกัมพูชาตามคำสั่งพระเจ้าตาก แต่เจ้าพระยาจักรีแม่ทัพใหญ่กลับมีทีท่าต่างออกไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชวิจารณ์ในเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนจะระแวงการข้างในอยู่มากแล้วจึงได้รั้งรอไว้ สอดคล้องกับพระราชพงศาวดารที่ว่าเจ้าพระยาจักรีออกคำสั่งยกทัพกลับไปยึดกรุงธนบุรีก่อนเดือนสี่ซึ่งเป็นเดือนที่เริ่มเกิดกบฏพระยาสัน แต่ก่อนเมื่อพระยาสันยังไม่เข้าตีกรุงธนบุรีนั้นฝ่ายพระยาสุริยะอภัยผู้ครองนครราชสีมาได้ทราบข่าวว่าแผ่นดินเป็นจลาจลมีคนขึ้นไปแจ้งเหตุ จึงออกไปณเมืองนครเสียมราบ แถลงการแผ่นดินซึ่งเกิดยุคเข็นนั้นแก่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงให้พระยาสุริยะอภัยรีบยกกองทัพลงมายังกรุงธนบุรีก่อนแล้วจะยกทัพหลวงตามลงไปภายหลัง และในเดือนสี่อีกเช่นกันเจ้าพระยาจักรีก็ได้เจรจาความสงบศึกกับแม่ทัพยวนอ้างเหตุความไม่สงบในกรุงธนบุรี จากนั้นจึงมีคำสั่งเลิกทัพไปยังแนวหน้า รวมถึงกองทัพของเจ้าพระยาสุรศรี ฝ่ายเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเมื่อให้พระยาสุริยะอภัยมาแล้วจึงแต่งหนังสือบอกข้อราชการแผ่นดินอันเป็นจลาจลให้คนสนิทถือไปแจ้งแก่เจ้าพระยาสุรศรีซึ่งลงไปตั้งอยู่ณเมืองพนมเปญ ให้กองทัพเขมรพระยายมราชเข้าล้อมกรมขุนอินทรพิทักษ์ไว้อย่าให้รู้ความแล้วให้รีบเลิกทัพกลับมาณกรุงโดยเร็วแล้วให้บอกไปถึงพระยาธรรมาซึ่งตั้งทัพอยู่ณเมืองกำพงสวายให้จับกรมขุนรามภูเบศรจำครบไว้แล้วให้เลิกทัพตามเข้ามาณกรุงธนบุรี เนื้อความตรงนี้นำไปสู่ปริศนาข้อใหญ่ที่ว่า หากเจ้าพระยาสุรสีห์รู้เห็นแผนการยึดกรุงธนบุรีซึ่งน่าจะเกิดขึ้นก่อนเดือน 4นานแล้ว เหตุใดจึงไม่รั้งรอแต่กลับบุกตะลุยทำการรบจริงในดินแดนกรุงกัมพูชาและเหตุใดเจ้าพระยาจักรีจึงต้องสั่งเบรกทัพ ให้เจ้าพระยาสุรสีห์เลิกทัพกลับบ้าน โดยอ้างเหตุแผ่นดินอันเป็นจราจน ทั้งที่กบฏพระยาสันยังไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ดี จะเห็นได้ว่าคำสั่งเลิกทัพนี้เกิดขึ้นก่อนเจ้าพระยาจักรีเจรจาสงบศึกกับแม่ทัพยวน ดังนั้นคำสั่งการเข้าตีกรุงกัมพูชาจากพระเจ้าตากยังมีผลอยู่ การศึกของแม่ทัพต่างๆรวมทั้งกรมขุนอินทรพิทักษ์จึงดำเนินต่อไปจนกระทั่งคำสั่งเลิกทัพตกมาถึง บทบาทของเจ้าพระยาสุรสีห์ก่อนการยึดกรุงธนบุรีจึงน่าจะยังคงเป็นบทบาทของแม่ทัพหน้ากรุงธนบุรีกระทำการรบอันเป็นคำสั่งของพระเจ้าตาก จนกระทั่งมีคำสั่งเลิกทัพจากแม่ทัพใหญ่ให้ยกกลับมายังกรุงธนบุรี ต่อมาหลังจากการยึดกรุงธนบุรีสำเร็จแล้ว เจ้าพระยาสุรสีห์จึงรับบทนักฆ่าในฐานะวังหน้าในแผ่นดินกรุงเทพ เจ้าพระยาสุรสีห์ปรากฏตัวในพระราชพงศาวดารอีกครั้งหลังจากมีการยึดกรุงธนบุรีเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว9วัน และสถาปนาเป็นกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถในแผ่นดินใหม่ ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญตอนนี้ก็คือเกิดความแตกต่างระหว่างพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร ซึ่งถูกชำระใหม่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งกรมพระราชวังบวรยังมีพระองค์อยู่กับพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาซึ่งถูกชำระใหม่ในสมัยรัชกาลที่สี่ กล่าวคือพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตร กล่าวถึงบทบาทของกรมพระราชวังบวร อันเกี่ยวเนื่องกับการทำรัฐประหารไว้น้อยมาก มีเพียงการรับคำสั่งให้ยกทัพกลับกรุงธนบุรีเท่านั้น แต่พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาได้ปรากฏบทบาทของพระยาเสือไว้หลายประการ โดยเฉพาะบทบาทของความดุร้ายหลังการรัฐประหาร พระราชกรณียกิจแรกของวังหน้ากรุงรัตนโกสินทร์ตามที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาคือสั่งฆ่าโจทก์เก่าของพระองค์ทันที80คน ให้ตำรวจไปจับข้าราชการทั้งปวง บรรดาที่มีความผิดขุ่นเคืองกับพระองค์มาแต่ก่อนให้ประหารชีวิตเสียทั้งสิ้น80คนเศษ เรื่องนี้น่าสงสัยว่ากรมพระราชวังบวรมีความขุ่นเคืองใดถึงต้องประหารชีวิตข้าราชการมากมายถึงเพียงนั้น ทั้งที่ทรงขึ้นไปรับราชการที่หัวเมืองฝ่ายเหนือตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุรัฐประหารนานถึง12ปี คือระหว่างจุลศักราช 1132 ถึง 1144 ในขณะที่เจ้าพระยาจักรีประหารชีวิตเจ้านายขุนนางฝ่ายพระเจ้าตากในเหตุการณ์ครั้งนี้ไปเพียง 40 คนเท่านั้น พระราชกรณียกิจลำดับต่อมา คือตามล่ากรมขุนอินทรพิทักษ์ซึ่งก่อนหน้านี้ขณะมีคำสั่งเลิกทัพในคำสั่งนั้นรวมไปถึงการล้อมกรมขุนอินทรพิทักษ์ไว้อย่าให้รู้ความว่าจะมีการเลิกทัพเพื่อทำรัฐประหารพระเจ้าตาก โดยใช้กองทัพกัมพูชาซึ่งอยู่ฝ่ายกรุงธนบุรีจำนวน 3,000 นายล้อมไว้ การใช้กองทัพกัมพูชาชาวต่างชาติล้อมไว้นี้เป็นกลอุบายหมายจะให้กรมขุนอินทรพิทักษ์ จะได้ไม่รู้ความว่ากำลังถูกฝ่ายเดียวกันปิดล้อมอยู่ ซึ่งพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรว่า กรมขุนอินทรพิทักษ์มีกำลังอยู่ในมือ200ถูกกองทัพกัมพูชา 3,000 นายและกองทัพยวน 8,000 นายปิดล้อมไว้ไม่มีหลักฐานใดบอกให้รู้ว่าทำไมฝ่ายเจ้าพระยาจักรีจึงไม่สั่งจับกรมขุนอินทรพิทักษ์ ทั้งที่มีกำลังต่างกันมากมายแต่กลับสั่งจับกรมขุนรามภูเบศรซึ่งอยู่ในกองทัพบุกกรุงกัมพูชาครั้งนี้ด้วย อีกทั้งยังถูกประหารไปพร้อมกับกรมขุนอนุรักษ์สงครามกลุ่มพระยาสันและพระญาติพระวงศ์พระเจ้าตากที่เป็นชาย ซึ่งเป็นฝ่ายต่อต้านกลุ่มแรกที่ถูกประหาร นอกจากนี้กรมขุนอินทรพิทักษ์ยังสามารถตีฝ่าวงล้อมทหารนับพันนับหมื่นออกมาได้อย่างอัศจรรย์ จนกระทั่งหนีเข้ามาในเขตเมืองปราจีนบุรี จึงได้รู้ความว่าเปลี่ยนแผ่นดินใหม่แล้ว ก็ได้หนีเข้าป่าหลบซ่อนตัวในเขตเมืองสระบุรีพร้อมพระยากำแหงสงครามกับบ่าวอีก5 คน กรมพระราชวังบวรทรงทราบข่าวจากกรมเมืองปราจีนบุรีจึงอาสานำพล 6,000 เศษออกตามจับกรมขุนอินทรพิทักษ์ ในวันอาทิตย์แรม2 ค่ำเดือน 6ห่างจากวันเปลี่ยนแผ่นดิน22 วัน ในที่สุดก็จับได้แล้วนำตัวกลับมายังกรุงธนบุรี พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมกล่าวถึงตอนนี้ไว้อย่างรวบรัดว่าครั้นณวันอาทิตย์แรม2 ค่ำเดือน 6สมเด็จพระอนุชาธิราชจึงชุมพล 6,000 เศษแยกกันออกเป็นหลายกองไปล้อมจับขุนอินทรพิทักษ์ได้ที่ตำบลเขาน้อยใกล้ปัทวี ทั้งขุนชนะและพรรคพวกเป็น7 คน คุมเอาตัวลงมาณเมืองธนบุรีณวันเสาร์แรม8 ค่ำเดือน 6กราบทูลพระกรุณาแล้วให้ประหารเสีย แต่พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา กล่าวถึงรายละเอียดก่อนการประหารกรมขุนอินทรพิทักษ์ไว้ว่า ครั้นณวันเสาร์เดือน6แรม8ค่ำ ทรงพระกรุณาให้ถามกรมขุนอินทรพิทักษ์ว่า ถ้ายอมอยู่จะเลี้ยงด้วยตัวหาความผิดมิได้ กรมขุนอินทรพิทักษ์ให้การว่าไม่ยอมอยู่จะขอตายตามบิดา สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์จึงดำรัสให้เอาตัวในจุ้ยกรมขุนอินทรพิทักษ์และขุนชนะพระยากำแหงสงครามนั้นไปประหารชีวิตเสีย เหตุใดกรมขุนอินทรพิทักษ์จึงได้โอกาสรอดชีวิตถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อตีฝ่าวงล้อมทหารนับพันนับหมื่นมาได้อย่างน่าสงสัย กับครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เรื่องนี้จะเกี่ยวพันกับบทบาทของกรมขุนอินทรพิทักษ์หรือไม่ เนื่องจากในช่วงปลายรัชกาลพระเจ้าตากนั้น กรมขุนอินทรพิทักษ์ไม่เป็นที่โปรดของพระเจ้าตาก มีเหตุต้องพระราชอาญาถูกสั่งรื้อตำหนักถอดยศและการมีพระราชประสงค์จะให้อยู่ครองกรุงกัมพูชาหลังศึกครั้งนี้ เท่ากับเป็นการถอดเสียจากตำแหน่งรัชทายาทในฐานะสมเด็จพระมหาอุปราชกรุงธนบุรี นอกจากนี้เราไม่ทราบว่าระหว่างกรมขุนอินทรพิทักษ์กับกรมพระราชวังบวรหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจะมีความโปรดปรานส่วนตัวกันมากน้อยเพียงใดหรือไม่ แต่ที่แน่ๆคำสั่งประหารกรมขุนอินทรพิทักษ์ครั้งนี้ถือเป็นคำสั่งแรกที่กรมพระราชวังบวรจะมีส่วนในการสำเร็จโทษพระราชวงศ์พระเจ้าตากผู้ที่เคยเว้นชีวิตพระองค์มาก่อน คำสั่งที่สองของกรมพระราชวังบวรที่เกี่ยวพันกับพระญาติพระวงศ์ของพระเจ้าตาก คือการสั่งล้างครัว กราบทูลว่าบรรดาบุตรชายน้อยๆของเจ้าตากสิน จะขอรับพระราชทานเอาใส่เรือไปร่มน้ำเสียให้สิ้น คำโบราณกล่าวไว้ว่าตัดหวายอย่าไว้หนามหนอฆ่าพ่ออย่าไว้ลูกซึ่งจะเลี้ยงไว้นั้นหาประโยชน์ไม่เป็นเสี้ยนหนามไปภาคหน้า ดูเหมือนว่าเนื้อความในคำสั่งนี้จะขัดกับเนื้อความในพระราชประสงค์แรกที่ทรงมีต่อกรมขุนอินทรพิทักษ์ที่ว่า ถ้าอยู่จะยอมเลี้ยง แต่มาคราวนี้ถึงกับทรงสั่งฆ่าบุตรชายน้อยๆของพระเจ้าตาก อย่างไรก็ดีวรรคทองที่ว่าตัดหวายอย่าไว้หนามหน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูกนี้ปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุกรมหลวงนรินทรเทวีว่า ตัดไม้ไม่ไว้หน่อฆ่าพ่อไม่เลี้ยงลูกในกรณีกบฏเจ้าฟ้าส่วนเนื้อความนี้ที่ใช้ในกรณีพระเจ้าตากนั้นปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีเฉพาะฉบับพระราชหัตถเลขาเพียงแห่งเดียวและมาปรากฏอีกครั้งในประชุมพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ ฉบับตัวเขียน แต่ในที่ประชุมพงศาวดารฉบับเดียวกันนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงตรวจชำระนั้นข้อความนี้ถูกยกออกทั้งหมด ความแตกต่างในบทบาทของวังหน้าพระยาเสือที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารทั้งสองฉบับโดยเฉพาะบทบาทความโหดร้ายของพระยาเสือที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานั้นจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับความขัดข้องขุ่นใจระหว่างวังหลวงกับวังหน้าในสมัยรัชกาลที่1และรัชกาลที่4หรือไม่เป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้ามไปได้ ทั้งนี้จะเห็นได้จากการวิพากษ์วิจารณ์พระเจ้าตากโดยกระทบผ่านทางพระญาติพระวงศ์บ้างหรือการกล่าวถึงบทร้ายของวังหน้าพระยาเสือในบางครั้ง เช่นเรื่องที่กรมพระราชวังบวรทรงสาปแช่งผู้ที่จะมายึดวังให้ผีสางเทวดาบันดาลอย่าให้มีความสุขนั้น มักผลุบโผล่อยู่ในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่4นั่นเอง ขอขอบคุณวังหน้าพระยาเสือเมื่อต้องโค่นพระเจ้าตาก จากศิลปะวัฒนธรรมโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ